ไปใส่มา
โอ้ยมา
ฟังนะ นาอยู่พุ่น
บ่ไปอันนั้นไปส่งไม่เฮือน
เงิน อยู่ฝั่งนั้นฝั่งนั้นมี
เป็นส่งแบบนี้นะ
ว่า
ป่าไม่หลาย
แต่ว่าไม่หลาย
ไม่ยาง
ไม่หลายก็กำนี่
กว่าแล้ว
อ๋อ
มันไม่ยางหลายในป่า
มีบ้านคนบ่ที่พุ่น
บ่มี
บ่มี ตะกี้มีบ่
แต่เก่ามันเป็นบ้านฮัก
อ๋อเขาเจ้าอพยพไปอยู่พุ่นละ
นี่นะ
อืม อ๋ออยู่บ้านใดเจ้า
แน่ทางใน
ว่า
บ้านดอย
บ้านดอย มาจากคน
3-4 คนแต่เจ้าอยู่เจ้าหาปลา
หาปลาอยู่ใส่
ฝาก
บริหารได้ทำนี่วะ
มีห้วยไปอยู่ฝาก
น้ำใหญ่บ่
เออห้วยแบบมันน้ำอะไรแบบ ทางมาเลย
อ๋อ
อย่างนี้
ว่า
ทำกัน
ปลายังเขาเจ้าได้
ปลาขาวปลานั่นนี่แหละ
เขาเจ้าหา ปลาสูตรมีบ่
ปลาสูตรก็มีแต่มันเข้าในถ้ำที่ผมมีแนวเอามัน น้ำมันตื้นอยู่คนนั้น
อ๋อ ปลาสูตรปลากวนปลาคอมีบ่ ต้องออกถ้ำนี่ลุดไปก่อนบ่กายถ้ำไปไกลบ่
ก็บ่ไกลเลยนี่เลยทำนี่ไปก็ แม่นละฝากเลย
แม่นบ่
แม่น
อ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นซั่นน่ะไปหาดึกป่าเบิ่ง <laughs> เอาขอบใจเด้อ
นะครับ
ได้
เอา เอาหมดกระทะเลยเอา
เอาหมดกระทะเลย
แหม
เคาะกระทะโชว์ด้วย โอ้โห
กลิ่นมันยังไง
หอมโอ้โหนี่เลือดกำเดาไหลเลยเนี่ย
แต่รส โอ้โห
โอ้โห เป็นไงเป็นไง
มันลื่นไหลหล่อเลี้ยงไปด้วยกาแฟดิสคัฟเวอรี่เนี่ย
ได้ ใช่ไหม เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จัดทีเดียวเอายกไป
ได้โจนั่งเลย
ยอด
เอานะเดี๋ยวผมแกงต่อเลยนะ
แกงอะไรต่อครับ
แกงเนื้อน่องไหล โอ้โหกาแฟจากลาวใต้มากินถึงถ้ำพระจันทร์
ท่านพระจันทร์ ไหนล่ะ
นู่นหมดแก้วแล้ว
โอ้
โอ้โห ของเรามันหล่อเลี้ยงไปด้วย ที่แกง
เติมกาแฟอย่างเดียว
โขกเองนะเนี่ย ไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าได้พริกแกงไป2 โลแล้วโอ
ไม่ใช่เหรอ้
เนื้อครึ่งโล
เฮ้ยโจ
ครับ
เขาคนหาปลามา
ใช่
นี่ข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถามมีปลาอะไรมั่ง
ก็จะถามดูอยู่
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลาย
กาแฟไม่ใช่โอเลี้ยงนะ
โอ้โหปึ๊ก
ใช่ไหม
กินได้ทั้งวัน
มันอยู่บ่
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
บ่มี มันสร้างว่า
เป็นไปไม่ได้เลย
บ่ได้แท้ว่ะ บ่ได้แท้ว่ะ เฮ้ย คือว่าซั่นพูดเต็มเต้เป้มาเบิ่งกันดู เบิ่งกันดู
ครบเครื่อง
ฮะ
บ่มีแนวเอาบ่ได้เอาน้ำไฟ
บ่ได้เอามองไปว่ะ
บ่ได้มองให้ไป ขึ้นไม่เฮือน
อ๋อ มันบ่มีจักหน่อยเลยว่ะอันน่ะปลาสูตรปลาคอปลาหยังหั่นน่ะ
มี
ฮะ
มี
เบิ่ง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 แน่นี่
มันมีอย่างเอามัน
อ๋อนี่ที่เขาโอ้ยมองก็มองน้อยๆ
มองว่าไง
ปลาคอมีบ่ปลาคอ
มี
นี่ไปนั่งซิดเบ็ดเลยได้กินแล้วฮะ
มา
ซิดเบ็ดได้ทำ
บ่ได้ดอกมันค่ำเลย4 โมงแล้ว
นอนที่ว่ามันเนี่ย
แม่นละ
ความก็ได้
ค่ำแล้วกว่าสิย่างไปฮอด
ไม่ได้ไกลเลยเนาะเป็นเชิง
อ่ะ
มาใส่นครพนมมั้
มื้อเช้าเนาะมื้อเช้าซะ มื้อนี้จักเพิ่นสิจัดผู้ใดมานอนนำน่ะ
เออมี น้องอยู่บ้านนั่นแหละ
อืม ไปครอบในบ้านเพิ่น บอกเพิ่นเพิ่นว่าสิให้เอาไอ้น้องมานอนนำว่าซั่น
นั่นแหละยันค่อยนึกว่าจักละมา
<laughs> ยันแม่นอยู่เด้อ ฮะมาแล้วมานั่งซุ่มกันเด้อ
ทางนี้เขาไม่เรียกย่างใช่ไหมทางนี้เขาเรียกปิ้งปิ้งปลา
พี่ตู่อ่ะเขาจะมาช่วยเปิ้ลหั่นปลา
อะไรวะเติมเหล้าให้มันหน่อยดิ
โอ้โหกูกำลังดื่มด่ำ กาแฟจากที่ราบสูงบริเวณอยู่
เออเติมเหล้าให้มันหน่อยดิ เหล้าไม่ถึงโมเนี่ย
เราไม่ถึง เราที่ไหนแล้วกินกาแฟ
ลูกปืนล้อนะล้อไหม
ครับน่าจะเป็นข้อลูกปืนแล้ว
เลขไมล์เท่าไหร่ครับพี่ตอนขาย
ประมาณ200,000 กว่า
หรอ 200,000 กว่าก็ไม่ขาดก็คืน แล้วรุ่นตัวนี้มันเป็น Z71 มันเป็น auto lock
ครับ
มันก็ล็อกอยู่แล้วมันก็
ครับ
มันล็อกระดับหนึ่งอะนะพี่ก็ใช้ได้นะ
ครับ อืม
แต่ ขาดเนี่ยต้องรู้ว่าขาดคอนอกหรือคอในนะพี่
คอนอกครับ
คอนอกเนี่ยใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้จากลูกปืนก็เป็นไปได้เลย ปืนล้อ พอมันหลวมก็ถูก แรงกระทำ สุดยอดนะไหม ต้องงี้เลยนะ ปักแก้มนี่ปักแก้มนี่ปักแก้ม งานต้องงานผักมิ้นท์ อันนี้ล้างสารพิษดีมาก จริงๆล้างสารพิษร่างกายไป
เออ ไอ หอมแดงใส่อีก หอมแดงเราเยอะ
ต้มยำปลาเค็มเหรอ
สองถ้วยนะอย่าหมดนะ
จริงๆแล้วไอ้ไว้ในหม้อแหละ เดี๋ยวรอมันกินพร้อมกันก็ได้หาผมก็หมด
เอางั้นเหรอ เอางั้นเหรอ
เออไม่กินกินกินไว้ก่อนทำไว้ก่อนพอแล้ว เดี๋ยวค่อยแก้มตอน ค่ำ
แล้ว ไงเอาไปช่วยหมดป่ะ ไหนคนชิมผมไม่ไหนหลับแล้วเหรอคนชิมอ่ะ คนชิมผมหลับแล้วเหรอ กระทะเล็กไปหน่อย
ตัดไฟตอนแดด
ฮะ
ถามที่ไฟมันด้วย
โอ้โห จะไหม้
ไฟพักหนึ่งก่อน
จะไหม้กลัวเลย
ใช่คือไฟต้องถึงตาเดี๋ยวโยนมาให้กูนั่นพอจานรับ
โอ้โหมา
ฮะ
ไอ้หลุยเอาจานมาเลย โอ้โหเหี้ย ผักเยอะไม่รู้ไงไอ้เหี้ยน้ำแม่งออกบานเลย
นะเดี๋ยวก็กรอบ
เอานิ่มๆหรือกรอบๆ
พอ
เราใ
สองใบ อาจารย์เจอสองใบ
ส่นี้ต้องล้างนะ
เช็ดชู่เช็ดได้
จานกระดาษไหม
แต่กระดาษจะแตก ร้อน
หรือจานเดียวไปเลย
ได้
ที่เดียวไปเลยที่เดียวไปเลยเท่าไหร่หมดอ่ะ
เอาไหม
เออใส่เถอะ
ไอ้หลุยมึงชิมก่อนกูไม่ได้ชิม
ไม่ต้องชิมแล้ว โอเคแล้ว
ฮะ
ผมยังไม่ต้องชิมหรอกเฮ้ย มันอร่อยด้วยตัวมันเองไง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันผัดเยอะกะยาก จะชอบยังเจิงเหรอ
ตาม ข้าวแล้วปะล่ะ ไอ้ตู่ไม่น่าถือจานหน่อยจะได้ทำคอนเทนต์นี่ห่ามันโยนมาให้
เออมึงไม่ถือเลย
ถ้าน้ำขนาดนี้นะไอ้เนี่ย
ไม่มึงขัดเสร็จแล้วมึงโยนกระทะด้วยนะ
เออ
เก็บตาห้าง
อ้าวพอแล้ว
โยน
โอ้โหจวกจวกเลย
หรือคนก่อนหรือคนก่อนคนก่อน
อืม โอ้โห ผักแท้
ไอ้ขวดน้ำปลาหายไปไหนวะ
โอ้แซ่บ แซ่บ
ฮะ
ขาดน้ำปลามั้ง
ใช่ใช่
ปลายังไม่ได้ใส่
อืม
กินอยู่กับป่า อยู่กับถ้ำ
สุดเลย
หรือคน
อืม ทำอยู่ตรงไหนสอง
ถ้าปลาใครจะตักเป็นชิ้นเลยนะเดี๋ยวลุย
อืม
ปลาอีกหน่อยไหม
นิดนิดเดียว พอพอพอ
อ่ะ มะนาวหน่อยไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
กินอย่างนี้แหละปลาปลา
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาถ้ำพระจันทร์
ปลาแรด
ปลาถ้ำพระจันทร์
ปลาแรดในถ้ำพระจันทร์
โอ้โห โอ้โห
บรรยากาศวันนี้มันช่างดีจริงๆจิ้งหรีดก็ร้องจักจั่นก็ร้อง
อ่า อืม
โอ้โหธรรมชาติธรรมชาติมาก
อืม อืมนะ
มี
อืม
เอาถุงช้อนไปไว้ไหนวะ
อืม เด้อทุกคน น้ำกันเด้อ
นี่